สวีดัสสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่อง YouTube สารวันบ่าวอีสานใต้ ทีมงานช่างซ่อมทางบ้าน วันนี้เราได้ไมโครเวฟลูกค้าไมโครเวฟมาซ่อมครับไม่ใช่ไมโครเวฟดิ ตู้อบตู้อบ เนี่ย เห็นว่าหลอดเสียนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันสิเสียบปลั๊กดูก่อน เสียบปลั๊กดูอาการก่อนนะครับ นี่ครับเสียบปลั๊กแล้วเปิดดูสิ หลอดฮีเตอร์ เนี่ยเห็นไหมหลอดข้างบนไม่ติด ติดเฉพาะหลอดข้างล่าง ครับ เราก็จะทำการแก้ไข ถอดออกมาดูก่อนแล้วก็ไปหา อะไรมาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับเราได้ถอดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะเป็นไส้ข้างใน เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยที่มันเสีย ขาด ตรงนี้ นี่มันจะขาดออกอย่างนี้ ที่จริงมันจะต่อกันเลย ขาดออกแล้วเก่าพอสมควรแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับแล้วก็ต้องสั่งอะไรมาก่อนนะครับแล้วถึงจะทำการเปลี่ยน หลอดข้างล่าง ยังโอเคอยู่สั่งมา สักหลอดเดียว หรือว่าแก้ง่ายๆคือเอาต่อกันนี้ก็ได้เลย ถ้าต่อกันมันก็จะไม่มาตรฐานนะครับ ขาดหมดแล้ว บิดหมดแล้ว เราทำการแก้ไขเสร็จแล้ว เรามาลองดูดิมันใช้ได้ไหม นี่ร้อนแล้วครับหลอดข้างบน หลอดข้างล่างอ่ะ นี่ข้างล่างก็เริ่มร้อนแล้ว ถ้าสองหลอดอ่ะ สองหลอด หลอดล่าง นี่หลอดบนโอเคครับผมปิดก่อน เสร็จสิ้นนะครับ ประกอบกับส่ง ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างบ้านๆซ่อมทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ